เอาละครับว่ากราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของพี่โอ๊ตครับตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารที่ขึ้นชื่อดังมากของเชียงใหม่นะอันนั้นก็คือร้านนี้เลยก็คือร้านข้าวซอยนิมมานนี่เองนะฮะชื่อก็บ่งบอกแล้วว่าเป็นร้านข้าวซอยนะฮะแต่ว่ามีอาหารเหนืออย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมาตะลุยพากินอาหารเหนือแท้ๆกันเช่นอะไรบ้างมีพวกแกงฮังเลแกงโฮะหรือว่าเป็นข้าวซอยก็ถือว่ายังเป็นตระกูลของอาหารประจำภาคนะครับและเป็นอาหารของภาคเหนือเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะสั่งอะไรบ้างและแน่นอนว่ามีอะไร special พิเศษด้วยเพราะว่าน้องเบลบีของเราไม่เคยกินอาหารเหนือเลยพี่หมอเนี่ยเคยกินเพราะว่าแม่พี่หมอเป็นคนลำปางคนเกาะคายนะครับพี่หมอก็เคยอยู่เชียงใหม่คุ้นเคยกับสถานที่ที่นี่ดีเดี๋ยวเราพาคนที่ไม่เคยกินอาหารเหนือเลยมาลอง review กันว่าเฮ้ยถ้าเป็นคนภาคกลางหรือคนภาคอื่นที่มากินอาหารเหนือครั้งแรกเขาจะรู้สึกยังไง ไปดูเลยครับผมก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กับเพื่อนๆของเราเดอะแก๊งณเชียงใหม่นะฮะก็ตอนนี้น้องเบลบีของเราไม่เคยกินอาหารเหนือเลย
อืมไม่เคย
ไม่เคยกินเลยวันนี้นะครับมีได้สั่งข้าวซอยเป็นคนละชุดนะฮะก็มีแตกต่างกันไปก็ข้าวซอยไก่ใช่ไหมพี่ต่างเป็นข้าวซอยหมูตุ๋นนี่เป็นข้าวซอยเนื้อนะฮะแล้วก็มีข้าวซอยข้าวซอยไก่เหมือนกันแล้วก็เป็นข้าวซอยทะเลนะครับทั้งหมดห้าที่แต่ว่าจานกลางที่พี่หมอสั่งมาก็คือจะมีแกงฮังเลมีแกงโฮะนะครับแล้วก็มีเซตอะไรนะ
อดอปเมืองอดอปเมืองอดอปเมือง
เออ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างแต่ว่าไฮไลท์ของมันไม่ใช่อันนี้ครับไฮไลท์ของมันก็คือรถด่วนวันนี้พี่หมอได้สั่งรถด่วนมาให้น้องเบลบีได้ลองกินไม่เคยกินเลยใช่ไหม
ไม่มีทาง
รู้ไหมรถด่วนคืออะไร
นอน
หนอนอะไร รถด่วนก็คือรถด่วนมันเรียกว่าหนงว่าหนอนวันนี้มี challenge มาให้น้องเบลของเราที่ไม่เคยกินเลยวันนี้สั่งมาเยอะมากถ้าเบลบีกล้ากินรถด่วน review ให้ทุกคนดู พี่หมอจะเลี้ยงทั้งโต๊ะเลี้ยงทุกคน
ปัดนะพี่
เอ้ยนี่คือกองกองเชียร์รอแบบรอกินอยู่นะฮะตากล้องก็อยากกินด้วยเหมือนกันตอนนี้ความหวังหมู่บ้านอยู่ที่อีนี่เบลบีถ้ามันกล้ากินทุกคนจะได้แดกฟรีในมือนี้รับ challenge ไหม โอเคถือว่ารับแล้วนะฮะก็
เดี๋ยว เดี๋ยวอย่างนี้ก็ได้เหรอ
เอาไม่ไม่พูดไม่ตอบถือว่าไม่ปฏิเสธก็เหมือนกับที่เรากำลังจะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งนะตอนนี้ที่บอกว่าถ้าไม่ออกเสียงก็
โอ้
ถือว่าเลือก ถือว่าเอาไหม
เอาเอาพี่
ทุกคนจะได้กินฟรีไม่ฟรีอยู่ที่มันละฮะ
ไม่พี่แต่คือแต่ถ้ามาแต่ถ้ามาตรงหน้านี่ไม่รู้ว่ากล้ากินหรือเปล่านะ
พูดกับกล้อง
พี่ให้วิธีครับจะปิดตาจะอะไรยังไงก็ได้พี่กินอย่างอื่นก็ได้แต่ให้ลองดูก่อนแต่ว่าใจจริงอะคืออยากให้เรารสชาติมันเพียวๆเพราะว่าพี่หมออะต้องบอกก่อนว่าครั้งแรกที่กินก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรเพราะว่าอะไรหลับตากินที่หลับตาคือตอนนั้นทำ quest กับเพื่อนๆด้วยกันนี่แหละก็คือเป็นการหลับตาทายอาหารว่าอะไรเพื่อนมันก็อยากแก้ไงก็เลยแบบรสด่วนมาให้ลองกินพี่หมอกินไปครั้งแรกปุ๊บตอนนั้นจำได้ว่ารสชาติมันอร่อยมากเว้ยและไม่พอก็เลยแบบขอต่อตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่คือมันอร่อยไงอุ้ยโอเคตอนนี้ข้าวซอยมาพอดีเลยฮะระหว่างเรากำลังเล่า challenge ของเรา นี่นี่เรารู้จักข้าวซอยกันก่อนข้าวซอยถือว่าจัดว่าเป็นอาหารเหนือแต่ทุกคนรู้ไหมว่าข้าวซอยแท้ๆต้องเป็นยังไงข้าวซอยแท้ๆนะครับปกติเขาไม่ใส่กะทิกันจำชื่อเรียกไม่ได้เหมือนกันว่าเขาเรียกข้าวซอยนี้ว่าข้าวซอยอะไรแต่ว่าถ้าเกิดเป็นของคนเหนือจริงๆอะ original เขาจะไม่ใส่กะทิเลยแต่ถ้าใส่กะทิเนี่ยมันทำให้รสชาติหรือว่าถูกปากคนภาคอื่นมากกว่าเพราะว่ามันมีความมันมันมีความหอมของกะทิช่วยนะแต่ว่าของจริงๆอะมันต้องแบบออกเผ็ดๆนิดนึงแล้วก็เค็มๆไม่ใส่กะทินะฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราลองมากินตามตำรับของคนเหนือปรุงกันแต่วันนี้วันนี้ใส่กะทิเนาะใส่กะทิมาโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันทีละเมนูดีกว่าครับผมโอเคครับเรามาดูที่หน้าตาของตัวข้าวซอยอันนี้ของพี่หมอจะเป็นหมูมันคล้ายๆกับหมูชาชูซึ่งรสชาตินี่ก็ถือว่าใส่กะทิค่อนข้างน้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมตัวน้ำก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงนี่คือน้ำอืมอันนี้ถือว่าผ่านพี่มันแบบมีความมันเค็มๆหวานๆปนๆนิดนึงบีบมะนาวไปออกเปรี้ยวนิดๆก็ถือว่ากลมกล่อมเดี๋ยวเรามาลองดูน้องเบลดีกว่าคู่
ลองบ้างลองบ้าง
ข้าวซอยอ่ะหาซื้อได้ตามกรุงเทพครับแต่ว่าข้าวซอยแท้ๆเนี่ยถ้ากินของเหนือเป็นยังไง
มันใส่กะทิน้อยกว่าแล้วก็เผ็ดกว่านิดนึงแล้วมันอร่อยกว่า
อร่อยกว่า
อันนี้สำคัญสุดคืออร่อยกว่า
ที่สำคัญคืออร่อยกว่าเฮ้ยถือว่าข้าวซอยผ่านเดี๋ยวเราลองไปดูพวกแกงอื่นดีกว่าพวกแกงฮังเลแกงโฮะอะไรก็ว่าไปตอนแรกเมนูต่อไปนะครับที่มาแล้วนะครับนี่เลยแน่ๆอันนี้คือออเดิร์ฟ
เมือง
เมืองนะฮะก็จะมีหลายอย่างประกอบกันก็มีเนี่ยมีพวกผักมีแครอทไอ้พวกนี้ไม่กินแน่นอน <laughs> นะฮะเพราะพี่หมอไม่กินผักนั่นเองแล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกอ่องนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกหนุ่มนั่นเองแล้วก็พวกเนื้อเนี่ยมีอะไรมีหมูยอมีหมูทอดมีไส้อั่วนะฮะแล้วก็นี่เป็นแหนมเดี๋ยวเราลองชิมมาดูจริงๆแล้วเนี่ยอาหารที่เป็นไฮไลท์จริงๆคือน้ำพริกครับสองอย่างนี้นะฮะอืดตึ๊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 ดขอกินกับอ่องแล้วกันอืม
ร้อน
อร่อยเลย ต้องบอกว่าเด็ดมากรสชาติอ่องมันกลมกล่อมอ่ะมันเข้าเนื้ออ่ะแบบมะเขือเทศไม่เละเกินไปครับบางที่อ่ะใส่มะเขือเทศเยอะจนมันเปรี้ยวมันเปรี้ยวเกินแต่ว่าอ่องเนี่ยไม่ติดเปรี้ยวมากมะเขือเทศยังเป็นชิ้นๆอยู่ซึ่งมันทำให้เกิดความเค็มความเปรี้ยวนะครับน้ำพริกหนุ่มเลยอ่ะอืมไม่เผ็ดมากเกินไปรสชาติกำลังแบบคงที่ได้ที่มากๆถ้ามีครับหมูนะขอบอกว่าเด็ดดวงมากต่อมาครับผมก็เป็นแกงฮังเลนะครับอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดเลยจริงๆนะฮะก็จะมีคู่กันฮังเลกับแกงโฮะมาเดี๋ยวเราลองกินฮังเลฮังเลเนี่ยจะเป็นการใส่พวกหมูสามชั้นเขามากกว่าเฮ้ยแต่ว่าที่เนี่ยเหมือนเขารักสุขภาพเราเขาไม่ค่อยใส่สามชั้นให้เรานะฮะเป็นเนื้อแบบค่อนข้างเยอะเลยอืม
อ๋อ
ร้อน
อันนี้ร้อนจริง
เล่นไปแล้วว่า
อันนี้ร้อนจริง
ถือว่ามีความเค็มและความมันที่อร่อยพี่หมอยิ่งเป็นคนแบบกินสไตล์ติดเค็มอยู่แล้วอะว่าโอเคมากๆถ้าเกิดเกกินกับพวกเนี่ยไอตัวออเดิร์ฟเมืองอะแล้วกินกับน้ำพริกนะเขาบอกเลยว่าเข้ากันสุดๆนะฮะใครยังไม่เคยกินแกงฮังเลแนะนำให้มาลองของแท้ต้องนี่มากินภาคเหนือกินเชียงใหม่เลยอร่อยมากเมนูต่อไปครับเมนูสุดท้ายนะครับก็คือแกงโฮนะฮะแกงโฮคืออะไรเดี๋ยวเราให้ลองให้เด็กเหนืออธิบายก่อนดีกว่า
ก็เหมือนเป็นผัดแบบแห้งๆแต่ทำไมเรียกว่าแกงใช่ไหมคือเหมือนเขาเอาไปผัดจนแห้งแล้วก็ใส่แบบวัตถุดิบแบบเนื้อ ก็จะมีเนื้อ มีหมู มีมะเขือ แล้วก็ใส่หอมเจียวข้างบน
อืม ซึ่งจริงๆแล้วที่มาที่ไปแรกๆยุคแรกที่เคยกินเนี่ยมันมาจากพวกแบบเอาแกงที่เอาเหมือนเอาให้ไข่พระแล้วคือมันมีหลายๆแกงรวมๆกันใช่ไหมเขาก็ได้เทรวมๆกันหมดเลยเว้ยเทรวมกันปุ๊บปรากฏว่าเฮ้ยอร่อยปรากฏมันคือแกงรวมๆที่มาจากหลายๆแกงจะใส่แกงเขียวหวานแกงฮังเลแกงอุ้ยเยอะแยะมากมายผสมกันกลายเป็นแกงโฮะนั่นเองแต่ว่าต่อมานะครับก็ได้มีการประยุกต์แล้วก็เอามาทำให้มันดีขึ้นจนกลายมาเป็นแกงโฮะรูปร่างปัจจุบันที่เราเห็นกันอยู่นี้นี่เองนะฮะดังนั้นอันนี้ไม่ใช่แกงเหลือๆจากที่อื่นมารวมกันนะนี่คือตั้งตั้งใจทำขึ้นมาแต่แค่บอกที่มาที่ไปเฉยเราลองกินดีกว่าครับผมนี่มันจะมีวุ้นเส้นด้วย อืม
ร้อน อันนี้ร้อน
อร่อยอาจจะเสียรสชาตินิดนึงเพราะว่ากินน้ำอัญชันเข้าไป ขออีกที
อ๋อไม่ร้อนแต่เผ็ด
อืมไม่ออกละอันนี้กลมกล่อมคือแบบกินในคำเดียวแบบเหมือนได้รสชาติ all mix อยู่ในคำเดียวจริงๆ all in one เดี๋ยวลองให้เบลบีลองกินพวกนี้ดีกว่าแล้วก็เดี๋ยว reaction ตอนท้ายคลิปทีเดียวนะฮะโอเค
A few moments later.
ตอนนี้นะครับถึงเมนู special ของเราจริงๆคือจะบอกว่าเราเนี่ยสามคน <laughs> จ้วงจ้วงจ้วงกันไปหมดแล้วนะฮะแต่บางคนแบบไม่เชื่อว่าอุ้ยพี่หมอนี่กินจริงๆ มือจัด ทุกคนดูนี่รถด่วนจบกับมือ ตัวอย่างนะฮะต่อไปครับตาน้องเบลบีอ่ะครับจะกินฟรีไม่กินฟรีมื้อนี้อยู่ที่อีนี่แหละฮะ
เบลบี้เบลบี้
นี่ นี่กองทัพเรากินฟรี
เบลบี้เบลบี้เบลบี้
อย่า
ฮึบ
โอ้มันแบบกินแบบ
ไปดม
ไม่มันไม่มีกิน
มันไม่มีกิน
เอาเหรอ
มึงมโนเอง
เราคิดไปเอง
หน้าตาเขาน่ากลัวเลย
มันก็คือแบบมันก็คือมันฝรั่งไง
เนี่ยอย่าพูดนะ เอางี้ถามจริงตอนมึงกินแกงโฮะครั้งแรกเนี่ยมึงคิดว่าหน้าตาแกงโฮะเป็นยังไง
เละเทะ
แล้วรสชาติ
มาก็ดีนะ
เออเห็นป่ะว่าอาหารเหนือส่วนใหญ่หน้าตามักไม่ค่อยแบบเข้าท่าแต่รสชาติเนี่ยมันคนละเรื่องกับหน้าตาเลยไงเขาเรียกว่าของดีอยู่ข้างใน
ดีกว่าหน้าตา แต่อันนี้มัน
อันเนี้ยหน้าตาถึงแม้จะดูไม่ค่อยน่ารักแต่รสชาตินี่แม่งอย่างกลมกล่อมเลยนะ
รสด่วน ผมว่าผมว่าปิดตากินดีกว่า
โปรตีนสูงนะของแพงนะ
เออปิดตาเลย มันแพงมากเลยนะ
นับหนึ่ง
อืม
อ้าปากอ้าปากรอไว้ กูมีอยู่ตัวเดียวจะ
เอ้ย โดนปากแล้ว
เอ้ยอยู่ตัวเดียวจะหกอะไรเล่า นี่ไม่ได้แกล้งกันนะนี่กู
เอาฮึบฮึบไปเลย
กูว่า เห็นป่ะ
อย่าปิดหน้าตามมัน
เห็นมาว่าหมดไปแล้วหมดเร็วไหมมึงยังไม่ทันได้เคี้ยวเลยคือแม่งหมดปากไปแล้วอ่ะ
คือมันมันมันเหมือน
ก็มันไงถูกแล้ว
เหมือนเฟรนช์ฟรายก็จริง
อืม
มันก็มีรสชาตินะ
ก็มีรสชาติไงแต่แค่ตัวเดียวอ่ะรสชาติจะไม่ค่อยถึงมันต้องแบบนี้มือโจกจ้วง กิน ถึงได้รสชาติจริงทั้งหลายตัวแล้วรสชาติจะแบบมันจะหอม
นี่คือยูให้กินหลายตัว
ใช่
ใช่
ลองดูจริงๆ เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
เยอะเยอะเยอะ
เป็นไง
โอเคนะ
เออแค่นี้แหละแล้ววันนี้พี่หมอเลี้ยงเอง
เย้
สวย
โอ้ทุกคนครับหลังจากที่น้องเบบีทำภารกิจสำเร็จนะครับมื้อนี้ก็พี่หมอก็จะเลี้ยงเองนะครับก็อาหารเหนือจะบอกว่าหลายๆอย่างอ่ะเป็นอาหารท้องถิ่นนะอาหารท้องถิ่นแต่ละที่ก็จะมีรสชาติแตกต่างกันไปจริงๆอยากให้ทุกคนแบบลองเปิดใจแบบรับอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างสิ่งที่อยากจะสอนก็คือบางอย่างที่เราไม่รู้เราก็จะกลัวคนเราอ่ะมักจะกลัวในสิ่งที่เราไม่รู้เพราะถ้าเกิดเรารู้เราก็จะไม่กลัวถูกไหมเช่นสมมุติเรากลัวสอบตกถ้าแกรู้ว่าวันพรุ่งนี้แกจะสอบผ่านแกจะกลัวป่ะเออแกก็ไม่กลัวอืมเหมือนกันอะไรหลายๆอย่างที่ถ้าเกิดเรารู้ล่วงหน้าว่ามันคืออะไรเราก็จะไม่กลัวไงเขาเรียกว่าการเตรียมตัววางแผนที่ดีครับการกินอาหารนี้ก็คล้ายๆกันเห็นว่าตอนแรกคือไม่รู้ว่ามันคืออะไรหน้าตาก็แบบเพราะเรากลัวไปก่อนไงคือจินตนาการรสชาติจินตนาการแบบพุ่งไปไปเรื่อยเลยสุดท้ายคือพอได้ลองจริงๆแล้วอ่ะผลถึงจะออกมาจริงๆอ่าดังนั้นอย่ากลัวในสิ่งที่น้องยังไม่เคยทำอย่ากลัวสิ่งยังไม่เกิดขึ้นครับอยู่ปัจจุบันไม่ใช่อนาคตอย่าเอาอนาคตมาใช้ในปัจจุบันแต่เราต้องทำปัจจุบันเพื่อให้เกิดอนาคตต่างหากโอเควันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะแล้วก็ไว้เจอกันอีกทีที่กรุงเทพขอตัวลาก่อนครับบ๊ายบาย สุดท้ายคือยังไม่ถามเลยว่าอาหารเหนือเป็นไงบ้าง
ถือว่าโอเคมากเลยครับสำหรับคนที่แบบไม่เคยกินอาหารเหนือเลย
review มึงสั้นมา
เอา
ก
คือคือรสชาติเป็นไงหวานเปรี้ยวเค็มหรืออะไรมากไปน้อยไปถูกปากแบบไหน
อ๋อ
ไม่ใช่แบบ เอออร่อยมากครับไม่เคยกิน อะไร
คือ
review ได้มึง
อะไร
review ได้แบบแบบ
อ่ะ
คือ
หน้าแดกที่
โคตรอร่อยเลยพี่
มันก็
กูไม่ได้สัมผัสถึงความจริงใจในการ review ของแม่งเลย
มาเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาเป็นว่าช่างช่างแม่ครับสรุปก็คืออร่อยแล้วกันใช่ไหมใช่ไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
เอาใหม่ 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 เอาใหม่
อร่อย
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
สุดยอดสุดยอด